ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิกหรือยังครับ คลิกเลยนะครับ อย่าลืมคลิกนะครับ
พวงแขครับเดี๋ยวผมไปเก็บเงินกู้ที่บ้านทุ่งลุยลายน่ะ
ค่ะ เสี่ยอาคม ขับรถดีดีละไม่ใช่ไปหนึ่งมาสองนะ
เธอก็พูดไปไปละ
เดี๋ยวเดินไปส่ง บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน
ณ บ้านทุ่งลุยลายเป็นหมู่บ้านเล็ก น้ำค้างจะไปไหนแต่งตัวสวยแต่เช้าเลย
มันเรื่องของฉันปะ
แล้วข้าวปลาหุงหรือยัง
ไม่หุงแม่กำลังหุง
เอ็งไม่สงสารแม่บ้างหรอแม่แกแก่มากแล้วน่ะ
แล้วไงนี่ไอ้ครามแกไม่ใช่พ่อฉันนะ
ถ้ามีลูกมีผัวเขาจะด่ามาถึงแม่
ไอ้พี่ครามคนอย่างฉันจะหาผัวรวย
ไอ้ครามเอ็งทำไรน้ำค้างมัน แค่บอกมันดีๆให้ช่วยแม่หุงหาอาหาร
มันตบหน้าหนูจะแม่
จริงหรอไอ้คราม ครับผมตบหน้ามันเอง
แม่เอาอย่างนี้ถ้ามีน้ำค้างจะไม่มีไอ้ครามถ้ามีไอ้คล้าวจะไม่มีน้ำค้าง
ไอ้ครามเอ็งได้ยินแล้วใช่ไหม เอ็งเป็นผู้ชายจะไปอยู่ก็อยู่ได้ ฮะแม่ แม่ไล่ผมหรอ โน่นประตูออกไป
แม่แม่ของตัวทั้งจะไปเที่ยวงานวัด
จะจะเดี๋ยวแม่หาตังค์ให้ เอาไปซื้อกระโปรงให้สวยด้วยนะ เผื่อจะได้ผัวรวยๆ
ค่ะแม่
ขุนเองมานั่งรอใคร ข้ามานั่งรอน้ำค้างสิ ว่าแต่ละมารอใคร ข้ามารอสมควรคนรักข้าสิวะ นั่นสมควรมาแล้ว เห็นไหมพูดถึงก็มาพอดี
พี่ขุนอยู่พอดี
หวัดดีสมควร จะไปไหนหรอ
ก็มาหาพี่ขุนไง
อ้าว นึกว่า
ว่าอะไรไอ้พี่กุ้ง ช่างมันเถอะ
ไปขุนคุยกับมันซะ มันมาหาเองไม่ใช่ข้า
พี่ขุนพี่ขุนสมควรมีอะไรจะบอก
ว่า
พี่ว่าสมควรโตเป็นสาวหรือยัง
โตแล้วทำไม
สมควรจะปรึกษา สมควรแอบชอบผู้ชายคนหนึ่ง พี่ขุนว่าจะบอกเขาดีไหม
บอกเขาไปเลย สาแต่เองแอบชอบใครล่ะ
พี่ เอออืมพี่ขุนไง
สมควรฟังพี่ให้ดีนะ ถ้าคิดว่าพี่เป็นพี่อย่าพูดอย่างนี้อีก ถ้าคิดอย่างอื่นขาอ่อนพี่ก็ไม่ได้เห็น
ไอ้พี่ขุน พี่จำคำพูดพี่ไว้นะ ถ้าวันใดพี่เสียใจอย่ามาง้อสมควรก็แล้วกัน เชอะ
ขุนน้ำค้างคนรักเอ็งมาแล้ว ไหนไหนไหน นั่นไง
เชอะ เจอไอ้สองตัวนี้อีกแหละ
สวัสดีน้ำค้างเรามีอะไรจะบอกเอ็ง
มีอะไรรีบพูดก็พูดมาจะไปเที่ยวงานวัด
น้ำค้างฟังพี่ดีๆนะข้ารักเอ็ง
พี่ขุนแม้แต่ขาอ่อนเอ็งก็ไม่เห็นของข้าหรอก อุ้ย
ขอโทษครับเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรค่ะคุณ
อาคมครับ
ค่ะ อาคมคะหาอะไรหรอคะ
หาแหวนเพชร
ว่าไงนะ
ได้ยินไม่ผิดหรอก อ้าว แล้วนี่บ้านหนูอยู่ไหน
อยู่แถวนี้ค่ะ แล้วอยู่กับใครมีญาติพี่น้องหรือเปล่า ไม่มีหรอกค่ะหนูอยู่ตัวคนเดียวค่ะ
เออดีเลยหนูไปอยู่กับฉันไหม
ที่ไหนเหรอจ๊ะ
กรุงเทพมหานครไงหนูเคยไปไหม
ไม่เคยหรอกจ้า
หนูจะไปกับฉันไหมคืนนี้เที่ยงคืน
งั้นเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะจ๊ะที่นี่นะคะ
โอเคครับ
น้ำค้างจะเข้ากรุงเทพมหานครแล้วเรื่องราวเป็นอย่างไร ติดตามตอนต่อไปกันได้นะคะ เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยอย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ